ข้อหาอะไรข้อหาอะไรคุณเห็นด่านไหมไม่เห็นแต่คุณติดตั้งใกล้ไฟแดงอย่างเงี้ยคุณจะพิแดนอะไรผมไม่ต้องเรียนเอาผมไม่ร้องเรียนได้แต่ผมไม่ให้ผมจะไปเอาทีครับผมไม่ให้ครับผมเสียเวลาถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยครับเดีวถ่ายไปเลยผมไม่ให้คุณจะเบียนรถเนี่ยคุณจับผมข้อหาอะไรผมถามหน่อยคุณจับผมข้อหาอะไรข้อหาคุณนี่ย คาสั่งเจ้าเนยังไงนะเรสั่ยตั้งด่านยังไงไปอยู่ไหนแมาบอกาอย่างนไแต่ไมัต้องอยู่บนถึงด่านนี่บนถึงด่านเห็นไม่ไปมันิมีนะครับแล้วตั้งด่านยังไงถึงไฟแดงฮะต้งได้ยังไงถึงไฟแดงุมอยาใช้อุมผมใช้อุลุมมใช้อารมณมที่ไหนนี่ไม่ใช่อารมณ์ใช่ไหมแล้วมใช้อรมณ์กทำผมท่านี่เชิญถไทยเลยครับเชิญถไทยเลยครับเชิญถไายเลยครับาทำอะไร พวกคุณนะพวกคุณอราไปเออเอาไรเรามีป้ายก่อนถึงจุด500เมตรนะครับเออไม่พี่ผมจะบอกให้นะพวกผมว่าทำอาหากินไม่ไม่เรามีแต่พวกพี่มาจับเพราะอะไรแล้วตั้งตั้งด่านตั้งอะไรตรงไฟแดงเรามีป้ายก่อนถึงจุด500เมตรนะู่อยู่ว่ามีแต่มันไม่ควรตั้งแบบนี้มือครับมันก็ต้องมีคนรมีอะไรตั้งดีดีดีตั้งมา6ปีแล้วครับผมมี่มา10ปีแล้วนี่ยังไม่เคยเจอเลย ผู้หายนั pe, ่นดิผู right. ้หายจะของกล้วยดิให้เขามาเคลียร์ดิบอกว่าเสียเวลาอยู่นี่แล้วเมื่อกี้อ่ะพี่ลูกคืนออกมาลูกคืนออะไรทำไมอ่ะใอ่ผมไม่ได้ผมก็ถามว่าตอดตอดผมก็คิดว่าคุณไม่จอดคุณมีอะไรบอกเลยลูกคืนออกมาผู้หายตำรวจเลยเมื่อ้พีโทรเลยโทรเลยผู้หายตำรวจเลยผมจะรู้ได้ไงแล้วมึงยึดปืนออกมาทำไมคุณมึงกับกูนะคุณบอกอ่ะมึงเอากูอ่ะ คุณผอดีคุณผอดเสื้อเลยเอ้าเอ้าแล้วคุยอยาี้ทำไมเมื่อกี้พูดยังไงเอ้าแล้วมันอะไรยังไงอะเมื่อกี้คุณมึงกับผมใส่คอคุณจะคุณใส่ผมก่อนนะคุณหยิบปืนออกมาจากผมก่อนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไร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 เดี๋ยวผมจะบอกว่าตำรวจใช้ปืนกุบประชาชนเอาเลยครับเอาเลยไมเอาเลยครับโทหาเขานี่ว่าผมว่านี่เสียเวลาอยู่นี่เอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรคไไม่เปนไรครับืปืนออกมาได้ไงว ถือตรงไหนผมชี้ดูเมื่อกี้มึงหยิบปืนออกมาแล้วคุณเห็นอยู่ผมไม่รู้เลยคุณพกจอดได้ไงคุณตั้งใจอย่างเงี้ยคุณเอาปืนมา่ี้ผมไหมไอ้ผมเอาปืนมา่ี้คุณไหมคุณดับปืนออกมาคุณหยุดหยุดผมถือปืนอยู่อยู่ทำไมผมทำอะไรผิดผมทำอะไรผิดผมผิดทำอะไรผิดอ้าวเดี๋ยวก็รู้ผิดเออก็ไรถ้าไม่ตายผมถ้าลูกแค่ตายไม่ไปตายก็ไม่เป็นไรเออยก็ไม่เป็นไรครับคุณจับ ผู้ไล่เยอะแยะอย่าบงอย่าบ้าเยอะแยะไม่จับมาจับมันในรถผลกล้วยบ้าเปล่าคุณรู้หรือเปล่านักขุดอิฐคือหน่อกมาเนี่ยคุณผู้ประชาชนนะคุณขูดตรงไหนเมื่อกี้ไงเอาไปไม่ป็นไรคุณแจ้งความเลยคุณแจ้งความผมเลยไม่เป็นไรในวันนี้เดี๋ยวเชิญรถที่โรงพักรถที่โรงพักครับเดี๋ยวรถที่จะช่างด้วยไไม่เป็นรขึ้นเลยขึ้นเลย ผมไม่ขึนนะไม่เกินอยู่แล้วไม่เกินก็ไม่เกินโอ้โหมาที่สองตันกว่าเองผู้ใจคัาเสียเวลาผมด้วยนะอาไม่เกี่ยวได้ไงผู้ใจคัาเสียเวลาผมด้วยคุณไม่จอดเองไม่จอดอะไรจะจอดได้ไงรถมันดังอ่ะไม่ผ่านได้ไงเอ้าเอ้าจอดไม่ได้เลยหรือวะจอดไม่ได้งั้นมันก็จอดทำไมอ่ะงั้นก็จอดไม่ได้สักครั้งสิงั้นคุณหน่อยว่างั้นมันก็จอดไม่ได้สักครั้งี่มันมีได้ไม่ใช่ ผมถามคุณหน่อยว่าผมสงสัยอะไรไม่ใช่มันก็เหมือนจอดมันมีไายหลายเมตรอยู่สัยอะไรที่พวกคุณต้องบวกรถจอดอ่ะเขาก็ตรวจตามบอลลาระบบต่างหลงต่างก้าวมาตั้งกองไฟแดงไม่เป็นไรไม่เป็นไรม่เป็นไรมันก็ตรวจตามบอระบบต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมั่งยาเสพติดอาวุธนะครับตามนั้นแหละ มันก็มีป้าย500เมตรอย่างกันรถใหญ่ๆเขาก็เบาหยุดไม่ได้สักคันนี่ครับอวพนนี้สพผมครับใช้ปืนปตุกปขู่ชาวบ้านที่ผมไม่ดูตรงไหน่ใช้รถรถมาเลยเอามาใส่เนี่ยใช่ครับดูตรงไหน่เใช่ครับกลางนี่แล้วในพอดีเมื่อกี้ผมเด็กไม่อยู่เขาไล่ผมมาแล้วชักปืนปตุกขู่ผมด้วยอาชักปืนตุกขู่ผมด้วยเขาชักปืนออกมาด้วย ถ้าหยุดหน่อยตะกี้ก็เสร็จไปแล้วมันหยุดไม่ได้พี่รถหนักแล้วเขาเขาโบกมาตอนเขาโบกเรารถรถหมุนมันมาเร็วไงผมไม่ได้ให้หยู่ตอนโบกผมให้อยู่ตรงตั้งแต่เห็นป้ายห้าร้อยเมตรไงไม่ใช่ไม่ใช่พูดอ่านรอตอนเขาพูดแต่ต้รวจอี่รถตามผมมาใช่ทุกคนเป็นเบลเลอร์บ้าใช่มันมีป้ายห้าร้อยเมตรไงแต่เราไม่ยอมบอกตั้งแต่ตรงนั้นนะฮึปตะโกนด่าผมอีกตัวทำไมหนีอะไร